นาแห้ว แค่ชื่อก็นึกถึงทะเลหมอกนึกถึงภูเขาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ดูสักหน่อยแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้จะมุ่งหน้าเข้าสู่นาแห้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปนอน ที่นาแห้วสักคืนนึง แต่ยังไม่รู้ว่าจะนอนภูไหน ภูไหนที่รถเราขึ้นได้เราก็ขึ้นไปนอนภูนั้นนะ แต่เช้านี้ก็อาจจะหาร้านซ่อมรถก่อน แล้วก็ ถ้าไม่มีก็อัดยาวๆไปเลยที่นาแห้วเลยเผื่อมีนะครับที่โน่น ไปจะต่อเดินทาง นี่ถนนคนเดินเส้นเมื่อคืนนี้ที่รถเยอะๆนะ แต่ตอนนี้คนไปไหนกันหมดเลย ไอ้ที่ไม่ใช่รถที่คนเยอะๆเช้ามาเนี่ยคนหายหมดเลย ว้าว ถนนทางไปนาแห้วสวยใช้ได้เลย ลองคำนวณระยะทางกับน้ำมันที่เหลือแล้ว ผมว่าไม่น่าถึงแน่เลย เพราะว่าเส้นนี้ไม่มีปั๊มน้ำมันเลย ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะต้องดูตามบ้านชาวบ้านว่าเขาพอมีน้ำมันให้เราหรือเปล่า ฝั่งข้างๆนู้นก็จะเป็นประเทศลาวแล้วนะ แค่เอื้อมมันนิดเดียวเอง ว้าว ลงเขาแล้ว ลงเขา ว้าว อันนี้ก็เป็นทางที่ขี่ขึ้นเนินยาวๆ แล้วเราไม่มีกำลังส่งมา ตายแล้ว โดดเข็นอีกแล้ว จากนี้ไปนะ ถ้าตรงไหนที่มันจะ เป็นทางชันขึ้นสูงๆยาวๆนะ ต้องอัดไปยาวๆแล้ว คือต้องมีกำลังส่งมาตั้งแต่ไกลๆอ่ะ เพื่อที่ให้เราสามารถขึ้นได้อ่ะ อาจจะอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องมีกำลังส่งมาไกลๆ ขับมาได้ประมาณ 40 โลแล้ว 40-50 โล มีการปวดบ่านะครับสำหรับใครที่ ขับมอเตอร์ไซค์นานๆนี่จะรู้เลยว่า มันจะ เรียกมันจะปวดมันจะร้าวตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมมีตัวช่วยครับ นี่ อย่าบอกนะว่าลูกค้า <laughs> นี่เลยครับ LiangYi ก็คือแผ่นแปะแก้ปวดนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแปะแล้วก็ขับไปต่อนะฮะ หนึ่งซองเขาก็มีประมาณไม่จะมีประมาณเขามี10แผ่นนะครับก็คือเป็นแผ่น แปะแก้ปวดนะครับเป็นสมุนไพร โอ้ผสมเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามีแม่เหล็ก แม่เหล็กคืออะไร เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจะแปะให้ดู ก็เดี๋ยวจะมาลองแกะแล้วก็แปะให้ดูนะ นี่ลักษณะก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะเขาบอกให้แกะพลาสติกออก พลาสติกด้านบนนะครับ ให้แกะออก ปึ๊บแล้วก็จะเจอพลาสติกอีก ข้างในอีกชุดหนึ่งก็ต้องแกะออก นี่ก็แกะออก แล้วก็ แปะบริเวณที่ปวดซึ่งผมปวดตรงนี้นะเดี๋ยวแปะ ยากนิดนึง ตัวยาตัวนี้ก็จะเป็น ตัวร้อนนะครับไม่ได้เป็นแบบ แบบเย็นแบบร้อนก็จะให้ ความร้อนเข้าไปคลายกล้ามเนื้อ ก็สำหรับ ใครที่สายเดินทางนะครับสายแบบ ขับรถไกลๆก็ ควรมีติดไว้เลยนะครับ LiangYi นะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจราคา89 บาทเองนะครับ มี10แผ่น นี่จะแกล้งพี่บิ๊กไบค์ครับ มาแล้ว โอ้ตอนนี้รู้สึกร้อนเลยนะร้อนในตรงแผ่นที่แปะ ถ้าอย่างนี้ไปหน้าหนาวไม่ต้องซื้อผ้าห่มแล้วเดี๋ยวเอาแผ่นแปะอันนี้แปะเอาอุ่นดี โอ้ถนนเส้นนี้สวยจริง ทางที่ไปทางมาจากเชียงคานมานาแห้วโอ้ยอมเลยสวยจัด ดูทางที่ขึ้นมานะครับ กับรถคันนี้ นี่ จะพักก่อน <laughs> ตอนนี้ไม่สบายแล้วเพราะมันชันเกินไป เข็นก่อน ลงไปเข็นรถแบบนี้ นึกถึงตอนที่อยู่เบตงเลย แต่รถคันนั้นมันติดเครื่องไม่ได้เข็นอย่างเดียวใช้แรงคน แต่นี้เครื่องมันยังพอติดได้ แต่มันขึ้นไม่ไหว ชันมากแล้วชันแล้วยาวด้วย เหนื่อย อ่ะ ดูเอานะใครว่าเที่ยวแล้วสนุกอ่ะ ดูนี่ แดดก็ร้อน โอ้ ไปต่อ ขอบคุณพระเจ้าที่มอบทางลงให้ เหนื่อย ข้างหน้าก็ยังมีทางชันอีกนะครับ อีกไกลเลย อ๋อ หายเลย ขึ้นไม่ไหวนะ นี่ครับได้น้องเขาช่วยถีบ รถขึ้นมา ไม่งั้นน่าเข็นมาหลายลูกเลยตายตายตาย ไอ้ฮะทางขึ้นนาท่อนแคมป์วิว เราจะไหวหรือเปล่า ดูสิโอ้โหตาย ตายตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเลย นู่น ข้างบนอีกนิดเดียว ก็ถึงแล้ว200 เมตร แต่ตอนนี้เอาของออกไปแล้ว ฝากพี่เข้าไปเมื่อกี้พี่เจอพี่เขาเอากระบะขึ้นมา ขนาดรถเปล่ายังไม่ไหวเลย โอ้ แย่ ดูความชัน นี่ครับเราก็สามารถเอารถขึ้นมา ข้างบนได้แล้ว เป็นแลนด์มาร์กเลยทีนี้ วิวอย่างดี
ชิมดูอร่อยไหม
<laughs> ข้าวเหนียวปิ้งเพิ่งเคยกินนะครับเนี่ย <laughs> พี่เขาเอาข้าวเหนียวจี่มาให้กินนะ ไม่รู้พี่เขาคลุกอะไรเหมือนกันนะแต่รสชาติมีความเค็มๆนิดนึง อร่อยดี ก็หวังว่าพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาเจอทะเลหมอกนะครับก็ วันนี้ก็เดี๋ยวจะนอนแล้ว เหนื่อยจัด <laughs> ทะเลหมอกยามเช้า เตรียมตัวออกเดินทาง เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ไปต่อ
ฟรีไหมเนี่ย
มาแต่งชุดคลัตช์ใหม่ฮะ คลัตช์เดิมขึ้นเขายาก
ดันเข้าไปเรื่อยๆอ่ะพี่
<laughs>
จริงๆมันดันเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ
อ้าว
แต่เนี้ยตัวจะฟรีเนี่ย ฟรีเดี๋ยวนี้เลยลองสตาร์ทดู
เดินทางมาถึงที่วัดโพชัยแล้วนะครับ ที่นาแห้ว บอกว่ามาที่นี่ก็ต้องแวะมานะ เพราะเป็นวัดเก่า วัดเก่าแก่ มี พระ นี่ประดิษฐานองค์ใหญ่อยู่นะ กี้ก็เราจัดการแต่งชุดคลัตช์เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อที่จะได้มีกำลังในการขี่ขึ้นเขาขึ้นเนินนะ เพราะว่าเราต้องขึ้นเนินอีกไกลเลย ตอนนี้ไหว้พระกันแล้วก็เดี๋ยวออก ไปลุย ภูเขา เอาละหิวข้าวซัดก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่า หิวไม่ไหว
อะไรคะ
เอาก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนู้นอันนี้ร้านขนมจีน
อ้าวร้านนี้ขนมจีนเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเดินไปตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อ๋อ อันนี้ขนมจีนมีขนมจีนอะไรบ้างฮะ
มีขนมจีนน้ำแกงไก่เฉย
แกงไก่เหรอ เข้าผิดร้าน ไปเข้าร้านขนมจีน <laughs> นี่ก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ นี่ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เกาเหลาครับ อันนี้เส้นหมี่ครับ ไม่เคยกินใช่ไหม
อย่าบอกนะว่าต้องข้ามเขาลูกนั้นไป ไม่นะ ทางไปด่านซ้ายต้องขึ้นเขาเหรอ เอ๊พอจะเห็นชะตากรรมแล้ว โน่น เห็นตรงโน้นไหม เสาไฟอยู่ข้างบนแสดงว่ามันต้องขึ้นอีกแน่นอน เพิ่งกินข้าวอิ่ม ออกกำลังกายแล้ว นี่มันก็ย่อยไวอะที คือทางขึ้นมา มันชันมายาวๆนะ ก็เลยไม่กล้าอัด กลัวคลัตช์มันจะไหม้ก่อน ก็เลยเข็นเอาก่อน โคตรเหนื่อย ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้ว เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนี่น่าจะค่ำแล้ว หาที่นอนยากอีก รีบไป 3-4 โลเลยใช่ไหมครับ โอ้ ชันอย่างเดียวเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ ได้ครับพี่ เดี๋ยวจะลองดู <laughs> ถ้าเกิดไม่ไหวจริง ได้ครับพี่ขอบคุณครับ <laughs> ภูเก้าง้อม พี่เขาบอกว่าโหดมาก อีก 3-4 โลเลย ไม่ไหวหรอกว่างั้น ก็น่าจะไม่ไหวจริงครับ เพราะว่าลองเข็นตะกี้แล้วเกือบตาย สู้ๆ คือตอนเนี้ย ลองดันขึ้นมาแล้ว ไม่ไหว แต่ว่าเมื่อกี้เจอพี่คนนึงเขาบอกเดี๋ยวเขาเอาเชือกมาดึงให้นะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าขึ้นไปเนี่ย ทางเขาเนี่ย ชัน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 ขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนขึ้นไปเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามันจะชันขนาดไหน เข็นไม่ไหวแล้ว เหงื่อซก
ได้นี่ก็เอานี้ไปก่อน
มันจะไหวไหมพี่ท่าน
ได้อยู่ ว่าแต่เชือกไม่ขาด ว่าแต่เชือกไม่ขาด หาวิธี ขอใส่ตรงนี้จะได้เหมือนฟรีสไตล์มันจะได้ไม่บาดคอมันเวลาขึ้นไป
ปั๊บ โอ้ บอกเลยว่างานนี้มันนะ ขึ้นภูเก้าง้อมไม่ไหว ใกล้ถึงทางขึ้นอีกแล้ว ลอง นี่ภูเก้าง้อม นี่ครับเว็บร้อยปีศาจคันนี้ ลากรถเราขึ้นมาได้ จากภูเก้าง้อม นี่ฮะ สุดยอด <laughs> ไปเราไปกันต่อดีกว่า น่าจะสบายๆแล้วมีแต่ทางลง ครับ ภูเก้าง้อมนี่ถ้ารถใครไม่แรงจริงอย่ามานะฮะ ระยะทางที่จะไปต่ออีกนี้ก็มีแต่เขา ถ้าเกิดฝืนไปอีกก็ คิดว่า น่าจะไม่รอด เพราะว่าไม่มีบ้านคนด้วย ก็เดี๋ยวอาจจะพักตรงจุดนี้ก่อน แล้วก็ตอนเช้า น่าจะออกแต่เช้านะ ประมาณสัก8 โมงเงี้ย8 โมง 9 โมงนี้คือต้องออกละ เพราะว่าอย่างน้อยให้พ้นเขาลูกนี้ลงไป ถึงข้างล่างได้ก็วิ่งสบายๆแล้ว ถ้าเกิดฝืนไปตอนนี้มันค่ำขึ้นมาเดี๋ยวหาที่นอนยากอีก เดี๋ยวไม่มีรถ ช่วย ไม่มีคนช่วยเหลืออีก หาที่นอนไม่ได้อีก ไม่ใช่อะไรหรอก แต่ตอนนี้ก็ได้วิวตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่คนเคยมาแคมป์กันเมื่อคืนนะ เพราะว่าไฟยังอุ่นๆอยู่เลย เขาจุดไฟกันตรงนี้ น่าจะช่วงปีใหม่อะ เพราะวันนี้วันที่2อะ เมื่อวานน่าจะมีคนมาแคมป์ เพราะว่าเช้ามานี่คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นทะเลหมอกนะ เพราะมันเป็นภูเขา แต่ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆแล้วนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณ 26 25 26 ก็ ถือว่าหนาวเลยแหละ คืนนี้ก็อาจจะหนาวอีก เราแคมป์กันตรงนี้เลย เพราะว่ามี มาม่ามา1กระป๋องกับ เอ้ยไม่ใช่ มาม่ามาอีก2ห่อ กับปลากระป๋องมาอีก1กระป๋อง ก็น่าจะอยู่ได้ทั้งคืน เอาละ ปักหลักตรงนี้แล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันครับ สำหรับมื้อเย็นกินง่ายๆไปก่อน อันนี้รองท้องนะ เดี๋ยว มื้อดึก เดี๋ยวจะต้มมาม่า เพราะว่าเราไปได้ วัตถุดิบมานะครับ จากสวน แถวๆนี้แหละ เพราะว่าขอเขาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะทำมาม่าแล้วก็ใส่พวกเครื่องเคียงนะ อันนี้ออเดิร์ฟไปก่อน อากาศดีมากที่นี่ เช้ามาหมอกแน่นอน อากาศเย็นจริงๆด้วยฮะ นี่ เดี๋ยวจะเอาเกาเอี๊ยะแก้ปวดนี้ แปะเท้า ตอนแรกก็จะแปะตรงที่ปวดฮะ เท้าก็ปวด เพราะฉะนั้นว่าจะแปะเท้า เพราะว่าอากาศมันหนาว เขา มีผลวิจัยบอกว่าถ้าเท้าอุ่นตัวเราก็จะอุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะ เดี๋ยวขอแกะนี้ก่อนแป๊บนึงนะ นี่ อันนี้ ที่สำหรับแปะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรช่วยในการไหลเวียนเลือด นั่นคือพอเท้าเราเย็นๆ ตัวนี้ก็จะทำให้เลือดเราไหลเวียน แล้วก็มีตัวยาที่ให้ความร้อนนะฮะ ก็จะช่วยให้เราเย็นเท้าได้ เพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวมาก และถ้าเท้าอุ่นเราก็จะนอนหลับได้ นี่ขออนุญาตแปะหน่อยนะฮะ หวังว่าสปอนเซอร์จะไม่ว่ากันนะฮะ <laughs> เพราะเท้าก็ปวดเหมือนกัน อุ่น ไอ้ฝั่งนี้ที่แปะแล้ว อุ่นแล้ว เริ่มร้อน สบายทีนี้ อุณหภูมิหนาวอีกแล้ว เตรียมตัวนอนดีกว่าครับ คืนนี้หนาวอีกยาวไกล เจอกันพรุ่งนี้ มาดูหมอกตอนเช้า นี่ มีน้องๆจากนาแห้วมา จุดไฟกำลังจะจุดไฟให้ความอบอุ่น <laughs> เพราะคืนนี้น่าจะหนาว
นาแห้วรักทุกคนครับ
<laughs> ครับ
วาบมาเลยเส้นมาเลย
พูดกินกับพี่ถามมานะของเจ๊นะ
ครับ นี่ก็ปลาขอน้ำครับ
ให้แบบ
ปลาขอน้ำแล้วก็จะมีชนวนครับ แล้วก็จะเอา ดินปืนครับดินปืน ที่ใส่ในฝาครับแล้วก็จะมีขวดน้ำครับ
<laughs>
ก็แล้วก็เอามาประกอบใส่กันครับหมุนหมุนครับ หมุนให้แน่นๆครับ
<laughs>
หมุนให้แน่นครับ ครับเดี๋ยว จะมาจุดให้ดูนะครับ มาครับ
เอา
แก้มือครับ เปลี่ยนชนวนนะครับ
เอาเลย
จุดครับจุดครับ
เดี๋ยว แทบเหรอ
รอนิดนึงครับ
มันค่อยๆขึ้นไปแล้วครับ เอ้ย หนาวมาก นอนไม่ได้เลย เป็นครั้งแรกเลยที่วิงวอนขอให้พระอาทิตย์ขึ้นไวๆ ไม่ไหว ถุงนอนเอาไม่อยู่ ถุงนอนมันกันอุณหภูมิ 20 องศา ตอนนี้น่าจะประมาณ 15 องศา โอ้โห ท้อแล้ว ต้องซื้อผ้าห่มเพิ่มแล้ว หนาว